ขายของบนถนนใครเขาก็ขายทั้งนั้นแหละพี่จริงๆครับ
ขอ เขาขายถนนหมดนั่นแหละ
ฮะอย่าว่าผมวาง
รถร้านขุมทรัพย์น่ะจอดทั้งปีทั้งชาติ
ถ้าพี่จะให้เอาออกนะไอ้อย่างเนี้ยไอ้อย่างทางขึ้นเนี่ยพี่ไถออกให้หมดเลยนะ บันไดนี่ห้ามวางนะให้ผมเอาขึ้นผมเอาขึ้นได้ครับผมเอาขึ้นได้จริงๆ
แต่ทำต้องทำ
ต้องทำให้หมดใคร
ทำให้เหมือนกัน
ผม
จะเอาคน
หมดครับ
ไม่มาขาย
เดียวอย่า
ทำให้เหมือน
ของ
มาเรียก
กันหมด
ที่
มาปฏิบัติไม่ได้
เลย แล้วคนอื่นอยู่กันได้ยังไงมาเป็น10 ปี
น้านางจำหน่ายลักษณะนี้คือมันปรุงอาหารมันเดือดร้อน
เขาเอาวางไว้เขาก็เพื่อจำหน่ายพี่
ทำไมไม่ขายข้างบนคะ
ขายมันขายไม่ได้มันขายไม่ดีมันเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้ยังขายได้คุณขายได้พี่ยังลูก
คนอื่นเขาก็ขายเหมือนกัน
ขายไม่ได้พอบาทเลย มันไม่ใช่หาแดงหามันไม่ใช่ไม่หาง่าย มันต้องเห็นอกเห็นใจประชาพวกคุณเป็นคนของรัฐต้องเห็นใจประชาชน
เอาไงเดี๋ยว
ไม่ใช่มารังแกประชาชนมันไม่ถูกต้อง
ไอ้ที่ผมจะเข้าไปขอเนี่ยผมไปขอ
มันใช่เลยมาหลายวันแล้วมาทุกวันทุกวัน
ไปดูเลยไปดูเลยพี่จะบอกให้นะ
เพิ่งมาวันนี้แหละ
เลย คุณเพิ่งมาเขามา
พี่จะบอกให้นะแม่เราภาษีโรงเรียนพี่ก็อุตส่าห์คุยให้กับเขาแล้วนะ
โทษไม่ได้ว่าคุณเขามาทุกวัน
ผมผ่าน
ถ้าย้อนหลังนะเป็นแสนนะ
ก็เห็นอ่ะก็เห็นแล้วคุณมาตอนเช้า
ไม่เป็นแผนเอาเลยครับ
พี่เอาตามระเบียบเลยครับ
เอาตามระเบียบเลย
ถ้าเอาตามระเบียบอันนี้
มันไม่ได้หรอก
พี่พยายามนะให้แล้วนะ
ไอ้น้อง
เอาให้มันเป๊ะ
แม่ไอ้น้องก็ขายของเหมือนนางนี่แหละมาขายมาฝรั่งอยู่ถนนเหมือนกัน
แต่ว่า เขาผ่อนผันค่ะเขาผ่อนผันอยู่ในตลาดสด
ไม่ เอาอันนี้ก็จะผ่อนผันได้ไหมจะไปผ่อนผัน
น้านางต้องทำเรื่องไปให้มันถูกต้อง
โอ้โห ก็บอกเขาสิ
ไม่ใช่อยู่ดีไม่ใช่อยู่
ก็บอกสิไม่ใช่ว่าจะมาขนขึ้นขนขึ้น
งั้นตอนนี้ เขายังไม่อนุญาตหนูขอความอนุเคราะห์ขึ้นไปข้างบนก่อน
มันขึ้นไม่ได้มันขายไม่ดี
เอา
อยู่ตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นคนอื่นเขาก็ทำได้เหมือนคุณหมดสิ
เขาทำไม่ได้เขาทำกันทุกคน
ไหนทำยังไงเขาก็ขายของ
ทำทุกคนขายทุกคนขายถนนทุกคน
เขาขายหมูย่างอย่างนานางหมดไหมเนี่ย
เอามันที่มาขายเหมือนกันมันจะขายได้เหรอใครจะมาซื้อแดกหาขายของมันต้องขายคนละอย่างสิ
คนอย่างนี้ก็มี
เอาทำไมน้องทำไมน้องนุ่งเขาทำมาหาแดกดีๆนอนทำไมวุ่นวายไม่เข้าใจ
ไม่ได้วุ่นวายมันเป็นหน้าที่หนูหนูไม่ทำหนูก็ละเว้น
มันหน้าที่อะไรต้องมาร่วมมารวยเพราะว่าเราคนบ้านเดียวกัน
ไม่หรอกทำผิดกฎหมาย
เราเป็นลูกเป็นหลานกันเลยซ้ำไป
ไม่ ลูกหลานไม่มีสิทธิ์ที่จะมายกเว้นข้อกฎหมายได้
โอเคโอเคน้องไม่เกรงใจน้าก็ไม่เกรงใจน้องเหมือนกันจบพอไม่ขึ้น ไม่เสียค่าปรับด้วยเพราะไม่มีเงินมันก็ยังขายไม่ได้
อะไรทำอะไร
เอาไหนเอาสมองเจ้าของ
อะไร ทำอะไร
สมองเจ้าของเป็นไรไม่เสียค่าปรับใครได้เสียค่าปรับ ฮะ มาก็ขายไม่ได้เลยค่าน้ำค่าไฟใครช่วย แทบจะไม่มีแตกแล้ว จริงไหมท่านพวกคุณมีเงินเดือนพวกคุณมีเงินเดือน
น้านางอย่ามาชี้
พวกคุณเอ้า
หน้าเจ้าหน้าที่อย่างนี้นะ
ไม่เป็นมันเอ้าชี้แล้ววะ
มันหมิ่นนะมันหมิ่นนะ
ชี้ว่ามีเงินเดือนมีเงินเดือนมีเงินเดือนทำไมชี้ว่ามีเงินเดือนไม่ได้ด่าเนี่ย ผิดตรงไหน อัดชี้ไปเลย
อะไรแล้วครับ
เป็นไรแท้ ได้คืบจะเอาศอกลักษณะ
คือ วันนี้
มันควร
เรามาเราเตือนแล้วนะคะ 2 ครั้ง
ทำแล้ว เตือนหลายครั้งก็ช่าง
คือเขาทำผิดกฎหมายจริงๆมันเดือดร้อนคนอื่นเขาเดือดร้อน
เขาขึ้นไม่ได้ มันไม่ผิดหรอกผิดกฎหมายแล้วเขาขายยาบ้าตึ้งตึ้งมึงไปจับเขาดิ
มัน ไม่ใช่จุดผ่อนผัน
เขาทำผิดกฎหมายตึ้งตึ้งอยู่
มันไม่ใช่จุด
เขาเรียกตั้งคอร์รัปชันจ่ายเงินมึงไปทำมึงไม่ต้องมาทำตรงนี้ตรงนี้เขาทำมาหาแดกบริสุทธิ์พุทโธ ไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลยอ่ะ
คือมันไม่มีคนร้องเรียนเขาก็ไม่อยากมาหรอกครับ
ร้องเรียนก็จริงแต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าใครร้องเรียน
ไม่อยากรู้ก็ใกล้ๆกันนี่แหละเขาร้องเรียน
เหรอเอาใกล้ๆเรามึงมีปัญหาอะไร
นี่
มึงย้ายหนีสิแต่มาเช่าอยู่อันนี้บ้าน
ร้องเรียนว่าอะไรครับพี่บอกผมหน่อยเขาร้องเรียนว่าอะไร
กูย้ายไม่ได้
เปิดดูในเพจได้
อะ
เปิดดูในเพจพี่บอกผมมาเลยเพจอะไรบอกมาเลยว่าเขาร้องเรียนเรื่องอะไร
ควรเหรอ
เรื่องควันครับ
เรื่องควันผมทำแล้วไง
ควรก็ทำของนะ
ของ
อ๋อเลยจะให้ทำแบบไหนเจ้านาย
บอกมาถ้าแต่ให้ผมทำเรื่อง
ขาย มันขายไม่ได้นะมันขายไม่ได้มันถือถนนด้วย
นี่ก็ลงทุน 4-5 พันแล้ว
ถ้าอย่างนั้นคือพี่บอกคือพี่ไม่อยากให้ขายอย่างเดียวถูกไหม ถูกไหมพี่เอาออกให้หมดเลยนะพี่ไอ้พวกที่วางขายบนถนนเนี่ย
คือ พี่ไม่ได้ว่าห้ามขายนะแต่คุณขายให้มันขายถูกต้องเอาขึ้นข้างบนของคุณเสีย
ลูกก็ได้น้อยอยู่
บนบ้านคุณน่ะ
ผมเอาขึ้นได้แต่ทุกคนต้องเอาขึ้นให้หมด
ลูกเล็กเด็กแดงขึ้นมาตรงนี้ควรใส่ลูกมีปัญหา
ก็ เขาก็บอกทุกคนนั่นแหละครับถ้ามี
บอกทุกคน
บอกทุกคน
จัดการทุกคนก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเขาขึ้นผมมีคนเอาขึ้นปุ๊บผมเอาขึ้นเลย
ขึ้น ขอขึ้นเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน
ครับ
อย่าให้
ขออนุญาตนะครับท่านผมไม่ได้
เพราะว่าเป็นคน แล้ว
คือวันนี้ถ้าไม่จ่ายค่าปรับเราแจ้งดำเนินคดีเลยนะคะ
แล้วแต่เอาสิ
ก็ว่ากันไป
เอาสิเอาเลยน้องเอาเลยแกล้งมึงคดีเรื่องแค่นี้ไม่สนใจหรอกเอาเลย
ค่ะ ก็แจ้งความมาค่ะ
แกล้งเลยแกล้งเลย
เราขอแจ้งความ
มันจะเอาอะไรเสียค่าปรับขายไม่ได้พอบาทเลยเจ้านายขายเลยลูก
ก็ถือว่า ถ้าไม่จ่ายค่าปรับ นี้คือเรา
เดี๋ยวนี้แม่ยังขายไม่ได้พอบาทแล้วไหนล่ะ
เดี๋ยวพี่น้องผมถามค่าปรับนี่คือค่าอะไร
จะมาเสียค่าปรับ
ปรับเรื่องอะไร
ปรับค่าอะไร ทำอะไรผิดกฎหมาย
เรื่องอะไรพี่บอกมาเอาตรงตรงนะเอาแม่นๆนะพี่นะ
เอา
เอาแม่นๆนะ
ถ่ายด้วย
เอาเลย
ระเบียบเขาว่าไง
เดี๋ยวพี่ปรับแค่200เองนะแล้วเกิด
200ก็ไม่มีน้องก็ออกค่าปรับให้สิน้องรวยอ่ะนี่เขาขายยังไม่ได้พอบาท
เอาส่องเข้าไปเลยนะซูมเข้าไปเลยนะ เนี่ยห้ามไม่ให้ผู้ใด ปรุงอาหารขายหรือจำหน่ายสินค้าบนถนนหรือทางสาธารณะ
กรุงเทพก็มี อย่าว่าแต่บ้านเรากรุงเทพเขาก็ไม่ขายเหมือนกันเกะกะจราจร
ความในวรรคหนึ่งตรงนี้เขาให้ยกเว้นได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากพนักงานจราจร
แต่กรุงเทพมันน้อยแออัดมากเขาไม่เหมือนบ้านเรา กรุงเทพนะ ที่เดินทาง
อืม
เข้าใจไหม
เดินคนแล้วมันมี
อืม
ตรงนี้โอ
ถนน
อืม
เคนะชัดนะ
ก็วันเวไม่ใช่
คนที่ฝ่าฝืนตามข้อ
ควรไม่ใช่ปัญหาเลย
20 นะมาตรา
คนร้องเรียนมึงไม่อยากอยู่ก็ย้ายไปสิบ้านพวกมึงอยู่ไหนบ้านกูอยู่นี่กูไม่ไป
20 มาตรา 20 นะ เอาไปลงเพจให้พี่ด้วยนะคะท่านผู้ชมที่ดูนะคะ
อยู่ไม่ได้หนีไปอยู่ไม่ได้หนีไป
เราพยายามทำเต็มที่แล้วเนาะ
มันควร มันมีปัญหา
ฝ่าฝืน ตามนี้เนาะ
บ้านกูอยู่นี่กูไม่หนี
ปรับไม่เกิน 2,000
ครับ
บอกให้
พี่วันนี้พี่ปรับ200
200ก็ไม่มี
พรุ่งนี้พี่มาปรับใหม่
ไม่ปรับค่ะเราปรับซึ่งหน้าค่ะทำผิดตรงนี้ละค่ะ
โอ้ ยไม่ปรับไม่เปิดหรอก
แล้วพรุ่งนี้ก็ซึ่งหน้าใหม่เพราะผมไงผมก็ไม่เอาขึ้นอยู่แล้ว
งั้นเราก็จะแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
เอาเลยแกล้ง
ครับ
ให้มันเป็นเรื่องไปเลย
ค่ะ
ครับผมเชิญครับ
เอาเลย เอาเลยเอาเลยไม่ต้องไปสนใจเอาเลย
โอเคค่ะ
ทำมาหาแดก
เพราะว่าผมหยุดไม่ได้พี่ผมต้องขายผมต้องมาหากิน
พุทโธ ไม่ผิดหรอกยังไงก็ไม่ผิด
ตรงนี้มันก็ผิดพรบจราจรด้วย
ทำมาหากินยังไงก็ไม่ผิดไม่มีผิดถ้าทำมาหากินผิดโรงพักมันมีที่ขัง
เอางี้ มันมี
ศาลไม่มีที่ขัง
เนี่ยที่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่เขาเหลื่อมออกมาน่ะมันเยอะ เหลื่อมออกมาพี่ดูไม่ใช่แค่ผม แม้กระทั่งฟุตบาทนี่ยังเหลื่อมเสาไฟฟ้าออกมาเลยพี่ดู
เขาได้ปรุงอาหารไหมคะ
มันขายคนละอย่างกันพี่จุดประสงค์ของการวางคืออะไรโฆษณา
ปรุงอาหาร เนาะ
ขายเหมือนกันครับพี่
มันผิดเพราะมันปรุงอาหารนี่แหละ
เหมือนกันขายเหมือนกันครับ
มันก็ขายอาหารมันก็ปรุงอาหารตัวใจปรุงอะไรขายปรุงขี้เหรอขายอาหารก็ต้องปรุงอาหาร ไม่มีเรื่องแล้วใช่ไหมไม่มีงานทำแล้วใช่ไหมถึงมาวุ่นวายบอกถามตรงๆ โอ้โถชีวิต ไป แม่ ลูกแม่ค่ะลูก